เสียงปรบมือครับพี่น้อง พบกับพระเอกผู้นำทีมงาน เจ้าของสมุนไพรไบโอแรกนี่ครับ
มันหล่นลงมา
พระเอกสอนรามเด็กราบหรือลูกท่าเรือ นี่ครับรับบทเป็นราชบุตรมังสุมา
เสด็จสูง ของพระองค์ เอ๋ยตรงเวลา พระจอมวัง มังสุมา เอ๋ยพระมาถึง
ฝากไว้ด้วยครับสมุนไพรไบโอแลก ผลิตภัณฑ์เพื่อ สุขภาพ มีส่วนผสมของถังเช่า ทานแล้วเอามาคืนด้วยถังเช่าเขามา
เฮ้ยไม่ใช่
หางพร้อม
คนละเช่าไปแล้ว
ทั่วทุกฝูง เอ๋ยอยู่อึง
มองแรงด้วย
ทั้งสารตราก็มาถึง เอ๋ย จึงเอ่ยถาม
ถวายบังคมพระเจ้าค่ะ
ถวายบังคม
พระจอมวัง มังสุมา มีวาจา จี้จุด เรียกราชทูต
พระเจ้าค่ะ
มา ใกล้ๆรักมีอะไร ถามหน่อย
ถวายบังคมพระเจ้าค่ะพระองค์ท่าน
ไปไหนแล้ว
ท่านมีชื่อว่าอะไรกันท่านราชทูต
ขอเดชะ หม่อมฉันมีนามว่ามาสรง นำสู่พระราชสารตาพร้อมด้วยพระฉายาลักษณ์ขององค์หญิงทิราวันมาทูลถวายพระเจ้าค่ะ
ในราชสารตราจากพ่อปู่มินทรา
อยู่นี่พระเจ้าค่ะ
ขอทางขอหลังเวทีเล็กๆมึงก็ไม่ต้องออก ตัวใหญ่
เขา ยังส่งพระทรงรับ พระเนตรก็จับ ตัว สอน
บ่นจัง
สนอโสด หมดทุกตอน ตามสุนทร น้ำถ้อย เขา ฝากตัว ฝา
ว้า
กกาย
โอ้โห
เฮ้ยมึงไปจ้องอะไรล่ะ
นั่งไม่กลัวพ่อรถโถเลย มึงเห็นไง
อะไร
มึงเคยเห็นไอ้นี่ยัง
อะไรวะ
ต้นถังเช่าอ่ะ
มึงเคยเห็นไง
อ๋อต้นขั้วอยู่นี่นี่เองเนี่ย
ไม่ กูอยากเห็นเนี่ยกูจะมองหน้าเขาขอเดชะต้นถังเช่าเป็นยังไงอย่างนี้
ว่า
อย่าคิดว่ากูทะลึ่ง
ไม่ใช่เห็ดหลินจือหรือเปล่า
ฮะ
ไม่ใช่นี่แหละต้นถังเช่า
มึงรู้ได้ไงอ่ะ
ไม่ใหญ่แต่ยาว
ลากมันยาวไง
ใช่
เออ
อย่ามารู้ดี
เขาว่าทางเช่ามึงอะชาเขียว
มึงรู้ได้ไง
มันเป็นยอดชาเขียว
ไปต่อพี่อะ
เขา ฝากตัว ฝากกาย ฝากไว้ ใต้ เบื้องบาท ได้ยอมเป็นทาสทุกทางฉันเขียน เมื่อยามหยดย้อย พระพันแปลง แลไปพบ ฮะ
เฮ้ย
โอ้โห
เฮ้ย อะไรอะพวก
เฮ้ย
อะไร
ช่วย
เขาดูมั่งดิออเดอร์ออเดอร์
ไหนออกมา
ออเดอร์ไหนเล่า
อะไรอะไร
สั่งยาสั่งยาใช่ไหม อะไร
ไอ้มังช่วยมังฉงาย นี่มันเรื่องส่วนตัวส่วนตัวเรามังสุมาเนี่ยอย่ามายุ่งไปลงไปเลย
แล้วก็มาวานให้ช่วยส่งอีก
ลงมา
ทำไมมึงเสือกจังวะ
เริ่มโตแล้วไงเริ่ม
บ้านนี่ซิลุกขึ้นนะ
ตัวนะ อะไรมึงคุยอะไร
พระพันแปลง แลไปพบ
ไปเหลก
หัวใจ สยบแทบหยุด เมื่อมองพัก ไม่อยากพ
ต้องมองูแบบไม่ให้รู้ตัว
ด โถ รูปแทบหลุดมือพลอย
เคิร์มน่าดูเลย
พระนิ่งอิงสักพัก พระชายาลักษณ์ สั่นระริก มิเอ่ยออดจรดหน้า สิกลงแนบสนิทสาวน้อย
เป็นอะไรหรือเปล่าเนี่ย ดูแปลกๆไป
ดูสิ
เป็นอะไรเนี่ยพระเจ้าค่ะ
สวยจังเลย
พระน้องท่าน
ตายแล้ว
ตายแล้ว
ในสารมีอะไรสำคัญหรือเปล่า
ไปดูที่เจ้าเป็นไรนะ
ทำไมเคิร์มอะไรซะขนาดนั้นเชียร์
พระองค์ท่าน
พระน้องท่าน
น่ารัก
โอ้โห
อ๋อ
อะไรเนี่ย เป็นอะไรหรือเปล่า
จะทำอะไรจะทำอะไรอ่ะ
เอ๊ะ ตายแล้ว
กินไม่ได้พระเจ้าค่ะ ไปกินส่งเดชไม่ใช่ของกินที่ไหนล่ะ
เวยไม่ได้เหรอ
ไม่ได้มันไม่ใช่ของกิน
มันคืออะไรอ่ะ
เขาไปทานรักแร้
อะไรอ่ะ
เอาไว้ทานรักแร้ใช่
อะไรวะ
สารส้ม
ชื่อเว้ย คนเยอะมึงทำให้เงียบได้ก็เก่งนะเนี่ย ง่วงเลย
ซบเซาเลยบางที
เหมือน มีมนต์ ดล ใจ
เปลืองเอฟเฟกต์ด้วย
พระลืมอายเหลือ อด เหมือนเสียงกระซิบ ข้างๆสอดพระทรงโปรด อย่าปล่อย
ต้องมีอะไรแน่ๆเลย
เมื่อเห็น ภาพที่ซาบซึ้ง พระหลง ตะลึง ใจลอย
พระน้องท่าน พระน้องท่านมังสุมา มังสุมา พระน้องท่าน ได้จริงทำไมถึงเหม่อลอยแบบนี้
ใช่
มีเหตุอันใดหรือเปล่าพระน้องท่านมังสุมา
เป็นอะไรอ่ะ
มองข้าพเจ้ามาสุมาเป็นตาเดียวกันเลยนะ คงจะสงสัยกันนะสิ เอาเถิด เรามาสุมาเนี่ยจะบอกให้ทุกคนรู้ก็ได้
แถวรางวัลหน้าเวทีบอกสอนรามไปรับด้วย